มาลัยพร้อมครองมาลัย
สำหรับความรู้สึกของเรานะคะโอ้โหต้องบอกว่าสนุกมากๆเลยนะคะกับมาลัยไฟเตอร์แล้วก็มีความว้าวคือความแบบเฮ้ยประทับใจกับคนที่เราเลือกมาไม่คิดว่าเขาจะร้องเพลงได้แบบดีขนาดนี้
ครับ
นอกจากได้ฟังเสียงเพลงเพราะๆจากน้องๆที่เข้ามาให้เราเลือกนะฮะไปอยู่ในค่ายของเราแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็มีความสนุกสนานหลากหลายเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการด้วยตัวพิธีกรเองด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่แล้ว
มันกลมกลืนกันหมดเลย
เขาเรียกว่าครบรสแล้วก็ปลดปล่อย กับความทุกข์ไปแล้วมันมีความสุขกับมาลัยไฟเตอร์นะครับได้มีความสุขกับการได้เห็นนักร้องที่มองแล้วไม่น่าเป็นแบบนั้น
อ่า ใช่แล้ว
คิดไม่ถึง
<laughs> คิดไม่ถึงว่าเขาจะเสียงเพราะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
สวัสดีครับผมชื่อนายสมชายวงช่วยชื่อเล่นชื่อว่าเนมครับหรือเรียกง่ายๆว่าดาราภาคใต้ไอ้จ้าลังกา
เป็นดาราภาคใต้ที่มีแฟนคลับเยอะมาก
ประมาณคนดูประมาณ 2-3 หมื่นครับ
2-3 หมื่นเลยเหรอ
ตอนนี้ประกอบอาชีพเจ้าของบริษัทแนมสตูดิโอโปรเจกต์นะครับไลขายปลากรอบโอ้ยมีหมดเลยครับอาหารแห้งคุณต้องการอะไรอ่ะสตรอเบอรี่ก็มีอ้าวปลากรอบก็มีมีหมดเลยอ้าว
เอาให้ชัดเจนประกอบอะไรที่ขาย
เป็นปลา
แต่ว่าขาย
เอาละแล้วมึงมาเจอคนอย่างนี้ด้วย สงสัยทั้งวัน
เห็นบอกว่าวันหนึ่งได้ประมาณ
ประมาณ
7-8 ล้าน
เฮ้ย
ขายดิบขายดีมากเลย
ร้านมีร้านอะไรบ้างลูก
ร้านขายของชำร้านขายของชำ
คุณร้องเพลงไปขายของไป
เพราะว่าผมเป็นคนเสียงดีโอ้โหแค่นี้ก็กินขาดครับน้องๆโอ้ย มาอะไรมาคล้องคอเต็มแน่นอนครับคืนนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุริฉายชัยวุฒินะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องอ้อมนะคะ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเกี่ยวกับเครื่องทำกาแฟนะคะ
กาแฟนี่คุณบดกาแฟเก่งไหมฮะ
บดกาแฟก็เก่งอย่างอื่นก็เก่งค่ะ
อุ้ยตายแล้วไม่ได้ตั้งใจชงนะเดี๋ยวดราม่า
แต่ถ้า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ผมไปนะฮะอุดหนุนเนี่ยผมจะสั่งอยู่อย่างเดียวผมจะเน้น
สั่งอะไรดีคะ
เอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่
ชอบ
เน้นดำๆเน้น เรือจะออกแล้วเหรอ
คุณจะเน้นเอสเปรสโซ่เพราะอะไรครับ
เน้นดำๆไม่เน้นนมฮะ
อ๋อเน้นน้ำสว่าง
แต่หนูอยากให้พี่ลองมอคค่าบ้างนะคะ
มอคค่าดีไงจ๊ะ
กาแฟครึ่งหนึ่งนมครึ่งหนึ่งช็อกโกแลตครึ่งหนึ่งค่ะ
โอ้โห
วันนี้มั่นใจมากที่จะมาแย่งชิงมาลัยจากผู้เข้าแข่งขันด้วยนะคะ ดูจากลักษณะของหนูแล้ว นอกจากจะเป็นเซลล์แล้วหนูยังเป็นเซลล์สาวดาวยั่วค่ะ
ว้าว
สวัสดีครับผมตันขจรเกียรติพลหารปัจจุบันนะครับผมกำลังศึกษาอยู่ที่คณะครุศาสตร์สาขาวิชาการสอนภาษาไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ที่ผมอาจารย์ ผมอาจารย์ ผมอาจารย์ พี่ทำอะไร
ใส่ไว้พอถอดหน้ามันซีอุยเลยเว้ย
ไม่ได้เลยเอาใหม่
ผมเพิ่งไปฟังเพลงพี่เมื่อวานแต่ว่าจำไม่ได้มัน
ฟังหลายๆรอบสิฟังหลายๆ
มันฟังได้หลายรอบ
หรือว่าเข้าไปฟังแล้วก็ไม่อยากจะเข้าไปฟังอีก
ไม่คือ แค่นี้พอนะครับผมยังไงนะครับผมก็รอไปชมในรายการนะครับผมแล้วอย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชมที่อยู่ห้องส่งแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านช่วยเชียร์ช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะบอลลูนค่ะนางสาวยานันยาสีม่วงนะคะ ตอนนี้ก็ทำอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่ค่ะขายสัพเพเหระทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยค่ะอะไรที่นำมาขายได้บอลลูนขายหมดเลยค่ะกะว่าจะเอาของแม่ตั๊กมาขายด้วยค่ะ
แม่ตั๊กเขาขายอะไร
มีเซรั่ม
เคยไปไลฟ์สดแถวไอ้ศาลเทวภาใช่ไหม
เขาเป็นเซรั่มไม่ใช่
เซรุ่ม
จะเล่นนั้นเปล่าจะเล่นนั้นเปล่า
ภูมิใจมุกยังยิ้มไม่หยุดเลย
ฝากผู้ชมทางบ้านนะคะเป็นกำลังใจให้กับบอลลูนด้วยนะคะ
หลานางเอ้ยไผว่าดินอีสานแรงให้จูงแขนมันมาเบิ่งเสียงพินเสียงแค้นยังดังอยู่โจโกมันสีแรงในบอลใดพี่น้องครับฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจครับกับรายการมาลัยไฟท์เตอร์ครับมื้อนี้ก็ศิลาปิยวัฒน์แก้วดีครับฝากอ้อมอกอ้อมใจให้พี่น้องสุภูสุคนเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้องเด้อ
น่ารักนะนี่ถ้าทางจะมีเสน่ห์ถ้าเกิดดังขึ้นมานี่ค่ายคุณดังเลยนะ
แล้วมองคงเสียงไม่ธรรมดา
เสียงต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ
มากมายแล้ว น่าจะเรียนเสียงคนอื่นได้เยอะด้วยแหละ
พี่น้องอยากฟังเสียงแอนนาชวนชื่นบ่ครับ
เฮ้ยสมัครลี สมัครลีทุกคนเลยอย่าลืมเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้กอกศิลาด้วยขอบคุณมากๆกับรายการมาลัยไฟท์เตอร์สุดยอดเลยลูกเพีย
แล้วก็สนุกมากๆ แล้วก็มีการโหวตจากทางบ้าน
อุ้ยอันนี้ดีเลย
นวัตกรรมใหม่คือแบบซูมอ่ะ ผ่านโปรแกรมซูม
49 ท่าน
ใช่ค่ะคือแบบสุดยอดเลย
คะแนนมาจากคณะกรรมการของเราทั้ง 49 คนดังนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามชมนะคะกับมาลัยไฟท์เตอร์ทุกวันเสาร์5 โมงเย็นทางช่อง 7 มาลัยไฟท์เตอร์
มาลัยไฟท์เตอร์